สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวกีฬากันนะคะเที่ยงนี้เริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ค่ะ วันนี้ชิงชัยทั้งหมดถึง 46 เหรียญทองด้วยกัน ล่าสุดทัพนักกีฬาเจ้าภาพก็โกยเหรียญทองตามหลังกรุงเทพมหานครไปติดๆเลยทีเดียว ติดตามรายงานจากคุณเมธีฉิมจิ๋วมีรายงานมาจากกาญจนบุรีค่ะ
แพ้ชนะไม่สำคัญ กาญจนบุรีเกม
ขอบคุณครับมากันที่กาญจนบุรีเกมนะครับกีฬาบาสเกตบอลถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยกระจายเล่นให้กับจังหวัดบ้านเกิดนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการไปรวมตัวกันเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะเดินทางไปประเทศจีนในวันที่ 23 กันยายนนี้ครับ เริ่มกันที่บาสเกตบอลแบ่งออกเป็น 4 สายสายละ 3 ทีมนะครับแข่งแบบพบกันหมดในสายนำอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละสายผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป ประเภททีมหญิงรอบแรกสายคอเชียงใหม่ชุดสีแดงดำเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติคราวที่แล้วเอาชนะทีมแม่นห่วงสาวระนอง 102-51 คะแนนเก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ โดยทัพนักกีฬาจังหวัดระนองผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาแข่งขันกาญจนบุรีเกมครั้งนี้ 123 คนรวมเจ้าหน้าที่จาก 15 ชนิดกีฬาซึ่งทีมบาสเกตบอลหญิงเป็นทีมสายเลือดใหม่ต้องการประสบการณ์จากเวทีระดับชาติครั้งนี้แหละครับ
ก็ถือว่าความพร้อมยังน้อยเพราะว่าเด็ก เด็กยังเป็นชุดที่ว่าเพิ่งเติบโตขึ้นมานะครับชุดนี้ก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่ก็อาจจะว่าครั้งต่อไปอาจจะมีฟูลทีมมากกว่านี้ในส่วนนี้ครับในส่วนของบาสเกตบอลหญิงที่เข้ามาในครั้งนี้ครับผม
หลังจากเสร็จสิ้นกีฬาแห่งชาติแล้วนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม 2023 ที่ลงเล่นให้กับจังหวัดบ้านเกิดจะกลับเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนออกเดินทางไปหางโจวประเทศจีน ประมาณวันที่ 23 กันยายน 2566 ล่ะครับ
ทีมเอเชียนเกมขณะนี้เราเก็บตัวทีมหญิงเก็บตัวอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ทีมชายเราเก็บตัวอยู่ที่สโมสรไฮเทค นะครับ จะเดินทางไป กวางโจวนะครับ ใช่ไหม ประมาณวันที่ 23 กันยา ฉะนั้น เตรียมขณะนี้ทีมเตรียมไปได้ประมาณ 65% นะประมาณนี้นะครับแล้วทีมหญิงเราก็เตรียมที่จะไปก็ได้อุ่นเครื่องใน บาสชิงแชมป์เอเชียดิวิชั่น 2 เราได้อันดับ 3 มาตรงนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่จะเตรียมไป เอเชียนเกม นะครับ
ด้านมวยไทยสมัครเล่นรอบ 2 นะครับรุ่น 67 กิโลกรัมชายณัฐวุฒิจันศรีมุมน้ำเงินจากพังงานะครับอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบเดินแทงเข่าเอาชนะ RSC ทวีปจิตตมะจากจังหวัดตากในยกที่ 2 ผ่านเข้ารอบต่อไป อีกคู่ในพิกัดเดียวกันนะครับโชคชัยอาจวิเชียรมุมแดงจากอุดรธานีเดินหน้าออกอาวุธเอาชนะ ISC จรัญชัยสืบสุนทรจากมหาสารคามในยกที่ 2 ผ่านเข้ารอบต่อไปพบกับณัฐวุฒิจันศรีจากพังงา ในขณะที่เทควันโดพุมเซ่หรือท่ารำทีมหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศแชมป์เก่ากรุงเทพมหานครที่ประกอบไปด้วยน้องปลื้มมณีรัตน์วิสุทธิสมุทรน้องแตงโมวราพรบรรเทาและน้องเดียพจิรานวลสาผลึกกำลังวาดลวดลายทวงท่าสวยงามพร้อมเพรียงทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับแต่น่าเสียดายโดนที่เด็ดของนครปฐมเหรียญทองแดงคราวที่แล้วออกจังหวะได้พร้อมเพรียงกันมากกว่าคว้าเหรียญทองไปครองส่วนสามสาวภูมิเซ่เมืองหลวงได้เหรียญเงินปลอบใจสำหรับเทควันโดในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้นะครับเนื่องจากทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน มีภารกิจเก็บตัวลุยเอเชียนเกมจึงไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้แต่ก็มีอดีตทีมชาติและดาวรุ่งตบเท้าเข้าร่วมคับคั่งรวมถึง2จอมเตะอดีตทีมชาติไทยที่ผันตัวเองไปเป็นผู้ฝึกสอนอย่างพลอยลภัสชัยประสิทธิ์ดีกรีแชมป์ยุวชนโลกคนแรกของไทยที่เกาหลีใต้ปี 2558 แชมป์เยาวชนเอเชียที่คาซัคสถานปี 2560 ซึ่งครั้งนี้คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ให้กับตัวเองในรอบ 8 ปีต่อจากครั้งแรกที่นครสวรรค์เกมปี 2558 รวมถึงอาทิสารรัฐเหรียญทองซีเกมที่เวียดนามปีที่แล้วมาแข่งขันครั้งแรกก็สามารถคว้าเหรียญทองได้ทันทีละครับ
คราวนี้จริงๆคาดหวังก็คือเหรียญทองเลยค่ะ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วก็คือตั้งใจซ้อมด้วย ซ้อมกับผู้ชายเยอะมากค่ะ แต่ว่าคือหนูมาซ้อมได้แค่เดือนสุดท้ายค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่คัดภาคไปภาคหนึ่งอะค่ะก็คือนิ้วต่อยจนนิ้วข้างซ้ายหักค่ะ นิ้วก้อยค่ะ ก็เลยต้องทำให้พักฟื้นไปเดือนหนึ่งก็คือเท่ากับทดเวลาซ้อมไปเลยเดือนหนึ่งแล้วก็มาซ้อมเดือนสุดท้ายค่ะก็แต่ว่าก็รู้สึกว่าฟอร์มตัวเองวันนี้ก็เล่นดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจก็มั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วก็ได้เหรียญทองค่ะ
ปิดท้ายกันที่ควันหลงจากกีฬายกน้ำหนักรุ่น 55 กิโลกรัมชายเมื่อวานนี้นะครับนอกจากวิทูลมิ่งมูลจะทำลายสถิติทั้ง 3 ท่าของกีฬาแห่งชาติแล้วเรื่องราวของสุรชัยมณีปราการจอมพลังหนุ่มจากเชียงใหม่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะเมื่อ 2 วันก่อนน้องไปโชว์ลีลาเบ่งกล้ามในเวทีเพาะกายถึงแม้จะไม่มีเหรียญรางวัลทั้ง2ชนิดกีฬาที่ลงแข่งขันแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับหนุ่มไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย 19 ปีรายนี้อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับ สำหรับไฮไลท์ในช่วงบ่ายอยู่ที่การแข่งขันเพาะกายนะครับชิงมากที่สุดถึง 10 เหรียญทอง และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของกาญจนบุรีเกมในช่วงเที่ยงวันนี้ ช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ขอบคุณคุณเมธีด้วยนะคะ ไปดูตารางเหรียญรางวัลล่าสุดค่ะ กรุงเทพมหานครก็ยังคงนำอยู่ที่ 61 เหรียญทอง 46 เหรียญเงิน 54 เหรียญทองแดง กาญจนบุรีเจ้าภาพตามมาแล้วค่ะ 44 ทอง 48 เงิน 13 ทองแดง อันดับ 3 เป็นนครศรีธรรมราชมี 20 เหรียญทอง อันดับ 4 ชลบุรี 15 เหรียญทอง และอันดับ 5 เชียงใหม่มี 12 เหรียญทองค่ะ ส่วนการชิงชัยเหรียญทองกันในวันนี้ 46 เหรียญทองก็ประกอบไปด้วย ยกน้ำหนักชิง 9 เหรียญทองค่ะ มวยปล้ำ 8 เหรียญทอง ว่ายน้ำ 7 เหรียญทอง ยิงปืนกาบัดดี้ ยิมนาสติกชนิดละ 4 เหรียญทอง หมากล้อม 3 เหรียญทองค่ะ กรีฑาชักเย่อแล้วก็บลิชชนิดละ 2 เหรียญทอง รวมไปถึง figure and speed skating ชิง 1 เหรียญทองค่ะ